ข้าวปุ้นเส้นสดด้วยเขาบีบสดๆเลย
อร่อยไหม
แซ่บนัวมันนัวนัวดี ปลาร้าไม่เหม็นด้วย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้ลมแรงแห้งจ้าพี่น้อง หมวยได้เมนูข้าวปุ้นซาวบุณฑริกนะคะทุกคนไผอยู่อุบล เชื่อว่าต้องบ่มีไผบ่ฮู้จักแน่นอนนะคะข้าวปุ้นซาวบุณฑริกเนาะ เขาว่าแซ่บนักแซ่บหนามื้อนี้หมวยก็เลยฝากแม่ค้าเขาหิ้วมาให้จากบุณฑริกเลยนะคะ แม่ค้าก็น่ารักน่ารัก เดี๋ยวจ้าหมวยจัดจานไปแล้วเนาะใส่ข้าวปุ้นลงไป กับผักลวกแล้วก็ผักสดของเราตามด้วยน้ำปลาร้าสูตรพิเศษของร้านเนาะ น้ำปลาร้าต้มนะคะ อันนี้มวยใส่พริกป่นเนี่ยจักหน่อยด้วยจ้ะเพิ่มความแซ่บเนาะ น้ำปลาร้าต้มนะคะ ได้สตอมานำด้วยจ้ะมื้อนี้เม็ดใหญ่คัก มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะ เดี๋ยวคนเนี่ยจักหน่อยด้วยจ้ะ ใส่บักพริกป่นเพิ่มบักพริกอันเขาว่าเผ็ดแห้งด้วยจ้ะห่านนี่ ใครเคยกินกับเม่นมาบอกเนี่ยเด้อจ้ะว่าแซ่บบ่นะคะข้าวปุ้นซาวบุณฑริกเนาะ จากพี่บุญไปกี่โลนะน้องเบลข้าวปุ้นบุณฑริก
ร้อยหรือเปล่า
เป็นร้อยใช่ไหม100 โลบ่แน่ใจเด้อบ่ค่อยได้บ่เคยไป มีน้องเพิ่นขอนำนะว่าซั่วข้าวปุ้นแน่ว่าซั่น เมนูนี่ก็สิได้อยู่เนาะ ข้าวปุ้นเส้นสดด้วยเขาบีบสดๆเลย อัน เซตหนึ่งมันก็สิให้ผักลวกมานำด้วยจ้ะแล้วก็แบบเป็นพริกน้ำตาล เอามาปรุงเพิ่ม ม้วนคำใหญ่ๆ
อร่อยไหม
แซ่บนัวมันนัวนัวดี ปลาร้าไม่เหม็นด้วยสตอด้วยจ้ะเม็ดใหญ่ๆฝากข้าวหิวมากคือกัน ส่งหอดเฮือนหน้าบ้าน ซดน้ำปลาร้าก่อน นัวคัก น้ำปลาร้า แซ่บ มะระปลอม
อากาศดีเนาะวันนี้
อากาศดีมาก เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยฝนตกเนาะวันนี้มันก็
ใช่
เหมือนอากาศเย็นลง ผักลวกกับสิมีผักกาดจองผักบุ้ง แล้วก็ถั่วฝักยาวกะหล่ำปี เช่นเคยนะคะทุกคน กินสะดวกยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขนมจีนเนาะมันต้องใส่มือ
โอ้ลม
ลมพัดเห็นบ่ต้นไม้พัด ลมแห้งอีหลีมื้อนี้เย็นสบาย อันมีพี่น้องเพิ่นเห็นมื้อวานหมวยเอาหนังกบทอดมากินเนาะ เพิ่นก็พากันสั่งบัดนี้ ไผสนใจก็ทักเพจหมวยได้เด้อจ้ะหนังกบแห้งเนาะเอาไปทอดกินกับตำบักหุ่ง แซ่บ เป็นเด็กเส้นเนาะวันนี้น้องเบล กินเส้น <laughs> ผักก้านจองนี่มากหลาย หวานหวาน ลวกกินกับตำบักหุ่ง กินกับข้าวปุ้นซาวกับเข้ากัน แมงวันหลาย ขอโทษขออภัยหลายๆ ด้วยจ้ะ สดเอาโลดเนาะ <laughs> จังสะใจ สตอ <coughs> แซ่บ ข้าวปุ้นสั่งมาโลหนึ่ง เอาไว้ให้พ่อนำครึ่งหนึ่ง เราอยากกิน แต่ว่าคันกินผู้เดียวก็คือสิกินบ่เบิด <laughs> โลหนึ่ง น้องเบลนั่งเฝ้าเด้อจ้ะเพิ่นกินข้าวแล้ว ไปกินข้าวกับอะไรเมื่อเช้า
กับอะไรวะแกงจืด
แกงจืดบ่
อืม
แม่ทำใช่ไหม
ใช่ บางทีก็จำไม่ได้ว่าตัวเองกินข้าวกับอะไร
แกงจืดผัดหมี่ซั่ว เมื่อเช้า ลมพัด เป็นตะนอนเว้นคัก แต่ว่าถ้าให้นอนก็นอนบ่หลับหรอกจ้ะ บ่เคยนอน อร่อย แซ่บ นัว อร่อยมาก โอเค อิ่มพอดี เอาล่ะค่ะทุกคน สำหรับข้าวปุ้นซาวเนาะ บุณฑริก แซ่บหลายนะคะ นัวอีหลี สมกับที่ว่าเขาเจ้าดังนะจ๊ะ หมวยก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตาม แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สนใจแจ่วข่าปลาร้าดิบ แล้วก็หนังกบทอด ทักแชทพากินพาแซ่บ MT Channel ได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวสิมีแอดมินตอบอยู่เนาะ สำหรับใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ หมวยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย